ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ 2 เดือนที่ 3 ในหัวข้อเรื่อง จงตระหนักถึงพระคริสต์ในตัวคุณให้มากขึ้น และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 14 พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์ คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง พี่น้องคะ เมื่อเราพูดว่าคริสเตียนคือผู้ที่พระคริสต์ทรงดำรงชีวิตอยู่ภายใน ปัญหาคือมีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าพระคริสต์หมายถึงอะไร หรือพระคริสต์คือใคร คำว่าพระคริสต์มีความหมายว่าอย่างไร พระคริสต์เป็นคำที่ตรงกับคำของภาษาฮีบรูที่หมายถึงพระเมสสิยา และพระเมสสิยาหมายถึงผู้ที่ได้รับการเจิม ในพันธสัญญาเดิม พระองค์ถูกเรียกว่าพระเมสสิยา และในพันธสัญญาใหม่ พระองค์ถูกเรียกว่าพระคริสต์ แต่ทั้งสองคำนี้หมายถึงบุคคลเดียวกัน ผู้ซึ่งชาวยิวเข้าใจว่าเป็นพระเมสสิยา คือผู้ที่ผู้เผยพระวจนะดาเนียลเรียกว่าบุตรมนุษย์ เมื่อพระเยซูทรงอ้างถึงพระองค์เองว่าเป็นบุตรมนุษย์ ผู้จะถูกยกขึ้น ซึ่งหมายถึงถูกตรึงกางเขน ชาวยิวจึงถามพระองค์ว่า บุตรมนุษย์นี้คือใคร พวกเขาคิดว่าพระคริสต์จะทรงดำรงชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 23 และข้อที่ 32 ถึง 34 ว่า และพระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า ถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะได้รับพระเกียรติ เมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดินโลกแล้ว เราจะชักนำทุกคนให้มาหาเรา พระองค์ตรัสอย่างนั้นเพื่อแสดงว่าพระองค์จะสิ้นพระชนม์อย่างไร ฝูงชนจึงทูลพระองค์ว่า เราทราบจากธรรมบัญญัติว่าพระคริสต์จะอยู่เป็นนิจ ท่านพูดได้อย่างไรว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้น บุตรมนุษย์นั้นคือใคร พระเยซูทรงอ้างถึงคำเผยพระวจนะของดาเนียล และสิ่งนี้ก็ยืนยันคำเผยพระวจนะเหล่านั้น คำว่าบุตรมนุษย์เป็นคำอธิบายของบุตรของพระเจ้า แต่บุตรของพระเจ้าไม่ได้หมายถึงผู้ที่เกิดมาโดยพระเจ้า แต่หมายถึงพระเจ้าในร่างมนุษย์ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพระเยซูตรัสว่าพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า ผู้นำชาวยิวจึงกล่าวหาพระองค์ว่าหมิ่นประมาท พวกเขากล่าวว่า เราจะขว้างท่านไม่ใช่เพราะการดีใดๆ แต่เพราะการดูหมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะท่านเป็นเพียงมนุษย์ แต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้า ยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 33 พวกเขาเข้าใจว่าพระเมสสิยาห์ พระเจ้าที่สำแดงในร่างมนุษย์ คือผู้ที่พระเยซูทรงเป่าประกาศว่าพระองค์เป็น เมื่อคุณพูดว่าพระเยซูคือพระคริสต์ คุณหมายความว่าพระเยซูคือพระเจ้าที่สำแดงตนในร่างมนุษย์ นั่นคือสิ่งที่พระองค์ถูกตรึงกางเขน อย่าลืมเรื่องนี้ ในอีกกรณีหนึ่ง ดังที่มาระโกบทที่ 14 ข้อที่ 61 ถึง 64 บอกเรา เมื่อมหาปุโรหิตถามพระองค์โดยตรงว่า ท่านเป็นพระคริสต์หรือ และพระเยซูทรงตอบยืนยัน มหาปุโรหิตฉีกเสื้อคลุมของตนและเป่าประกาศว่า เป็นการหมิ่นประมาท การเป่าประกาศนั้นทำให้พระเยซูต้องถูกตัดสินประหารชีวิต แต่พระเยซูก็พูดถูก พระองค์คือพระคริสต์อย่างแท้จริง พระเมสสิยาห์หรือพระคริสต์คือพระเจ้าในเนื้อหนัง และเมื่อคุณรับพระคริสต์ชีวิตของพระเจ้าก็มาแทนที่ชีวิตมนุษย์ของคุณ และสำแดงในตัวคุณ คุณกลายเป็นบุคคลที่มีพระคริสต์อยู่ในตัวคุณ โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 27 กล่าวว่า พระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี นี่คือพระสิริและแก่นแท้ของคริสเตียน พระคริสต์อยู่ในตัวคุณ จงตระหนักและตระหนักรู้ถึงความเป็นจริงนี้มากขึ้นในทุกวันนี้ มากกว่าที่เคย ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับการเปิดเผยว่าพระคริสต์เป็นผู้ใด พระเจ้าที่สำแดงตนในเนื้อหนัง ข้าพระองค์ประกาศว่า พระคริสต์ทรงสถิตอยู่ในตัวข้าพระองค์ และชีวิตของพระเจ้าก็สำแดงออกในทุกส่วนตัวของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เดินในการตระหนักถึงความเป็นจริงนี้ โดยการทำให้วัตถุประสงค์ของพระองค์สำเร็จ และสำแดงพระสิริของพระองค์ต่อโลกนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อคุณรับพระคริสต์ ชีวิตของพระเจ้าก็เข้ามาแทนที่ชีวิตมนุษย์ของคุณค่ะ คุณกลายเป็นบุคคลที่มีพระคริสต์อยู่ในตัวคุณ ดังนั้นจงตระหนักรู้ถึงความเป็นจริงนี้มากขึ้นในทุกวันนี้ มากกว่าที่เคยเป็น เพื่อที่ชีวิตของพระเจ้านั้นจะสำแดงออกในทุกส่วนในชีวิตของคุณ และทำให้วัตถุประสงค์ของพระองค์สำเร็จ และสำแดงพระสิริของพระองค์ต่อโลกนี้นะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์